สอนวาดการ์ตูน donaldduck by Yukimisa เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย วันนี้จะขีดแค่เส้นล่างนะคะ เบาๆก็คือส่วนหัว ส่วนที่จะเป็นปากจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ลำตัวนะคะ donaldduck ก็คือเป็ดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆก็จะมีส่วนที่เป็นหมวกเนาะ จากนั้นลองเอาหมึกนะคะ ลงได้เลย วาดในส่วนที่เป็นปากก่อนนะคะ ที่ดูจะรายละเอียดเยอะสุด ก็จะเป็นปากยิ้มเนาะ จะเป็นเส้นประมาณนี้ค่ะ ตรงที่เว้นไว้จะไว้แขนนะ แล้วก็ขีดเส้นโค้งเป็นรอยยิ้มมาใส่ปากตรงนี้นิดนึงค่ะ จากนั้นดวงตาวาดขึ้นไปเลยค่ะ ตาโตๆ แล้วก็ถมดำด้านใน ไปที่ตาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถมดำเช่นกัน ก็วาดส่วนที่เลิกคิ้วขึ้นไปนะคะ นี่จะงอยขนนิดนึง แล้วก็ส่วนที่เลิกคิ้วอีกด้านหนึ่ง แล้วก็กระโหลกศีรษะมนๆหน่อยค่ะ จากนั้นก็ตรงส่วนแขนจะเป็นแขนที่มาดึงขาไว้นะคะ ก็จะยื่นมาข้างหน้า แล้วก็ส่วนลำตัวค่ะ ประมาณนี้ เป็นมือนะคะที่ออกมาตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นเท้า วาดออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ขีดโค้งเข้าไปที่ลำตัวแล้วก็เส้นรับ แล้วก็มีผ้าพันคอ แล้วมีแขนอีกด้านหนึ่ง มีมือยื่นออกมาเช่นกัน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนเท้า ก็จะเป็นส่วนด้านตูดค่ะ มีส่วนหางโผล่ยื่นๆ จากนั้นก็จะเป็นหมวก ก็คล้ายๆหมวกรับปริญญานะคะ ก็ถมดำในส่วนนี้ แล้วก็ทรงหมวกด้านบน ก็โค้งแบบนี้นะคะ ก็มีผ้าที่ห้อยลงมา ก็ถมดำไปเลยค่ะ จากนั้นลบทำความสะอาดเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ เย้ เสร็จเรียบร้อย ใครอยากให้วาดอะไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาตามลิงก์เหล่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ